ฮัลโหล วันนี้มาหา ถ่ายคอนเทนต์นะคะ มาที่ทะเลไม่รู้ทะเลอะไรจำไม่ได้
ลาไว้ลาไว้
ลาไวว่ะ มาตามมา มาดูสวยงามมาก ส่วนน้องเขาก็มาหาหอยนั้น เขาเป็นมือ มือฉมังในการหาหอยนะ เดี๋ยวไปให้ดูว่าเขาได้หอยอะไรบ้าง ดูนะคะ เดี๋ยว เขาได้หอยเยอะ เหนื่อยแล้วเหรอคะ
ใช่แล้ว
นี่นะคะ นี่นะคะ ที่เขาหาหอย นี่คือหอยที่เขาหา เขาจะเอาไปผัด แล้วก็คือนี่อุปกรณ์ที่เขาหา แล้ววิธีหาเขาก็ทำแบบนี้ค่ะ วัด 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 แต่เราไม่ทำหรอก เรารอไปกิน รอน้องเขาทำเสร็จแล้วเราค่อยไปกิน เดี๋ยวจะพาเดินดูอีกนิดนึงนะคะ
เราแผนกกินอย่างเดียวเลย
ค่ะ
แผนกรอกิน
มันก็สวย สวยมาก มันเงียบธรรมชาติ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทของโรงแรมเขา โรงแรมรีสอร์ท แล้วฝั่งโน้นก็เหมือนมันจะเป็น หาดส่วนตัวนี้แหละ นะ แล้วก็ทะเลค่ะ เกาะเล็กเกาะน้อยหรือเปล่าไม่รู้ สวยงาม ตรงนี้ไม่เคยมานะ เพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละ เดินดูนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดู อ่ะ นี่ค่ะ เราเดินไปดูค่ะ นี่ทะเล เหมือนเดิม อันนี้เขาก็ห้ามเข้าพื้นที่ส่วนบุคคล เพราะมันเป็นรีสอร์ทค่ะ เราก็แค่เดินเดินเดินดู เดินเดินดูแค่นั้น แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำ ตรงนั้นก็ พวกลูกค้าโรงแรมเขานอน นอนพักอาบแดด นั่งดูทะเลลงเล่นทะเล ค่ะ สวยค่ะ สวย สวยมาก นี่ไง แล้วก็ ไม่ชื่อ ไม่รู้ว่าชื่อโรงแรมอะไรนะคะ เป็นโรงแรมรีสอร์ท เอิญผ่านมาน้องเขาบอกว่าเขามาหาหอยก็เลยตามเขามา แล้วใครมีเบ็ดเขาก็มาตกหมึกตกหมึกอะไรเขาบอกว่าหมึกอะไรพนักงานโรงแรมเขาบอกว่าเป็นหมึกโวยวายดึกหมึกอะไรไม่รู้เราไม่รู้เขาบอกว่าเขาก็มาตกกันได้เยอะอยู่นะแต่ว่ามันส่วนมากมันเป็นหาด หาดส่วนบุคคลอะค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยจะมี คนเท่าไหร่ มันก็คงจะดีสำหรับเรามาถ่ายทำโอ้นึกออกแล้ว เดี๋ยวพอจบคลิปนี้นะคะ จะเต้น TikTok ค่ะ จะเต้น TikTok นึกได้แล้ว นึกได้แล้ว เต้น TikTok ดีกว่านะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปคลิปหน้า คลิปหน้าค่ะ